กราบสวัสดีครับผมนะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม Wild Bandito นะครับผมทุกคน ก็รอบที่แล้วก็ได้ไป172บาทนะทุกคนนะวันนี้ก็เหลือทุนมา36บาทเท่านั้นเองครับผม ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงครับขออนุญาตเปิดหัวเลยแล้วกันครับ10รอบหมุนครับผมมาดิฮะ โอ้รู้สึกว่าเน็ตจะช้าๆหน่วงๆยังไงไม่รู้อ่ะวันเนี้ย เน็ตโคตรกระจอกเลยนะเอาตรงๆนะฮะ ไอ้เหี้ยคือแบบบ่นทุกคลิปบ่นตลอด เน็ตแม่งโคตรกากเลยอะเอาตรงทุกคน สวยฮะ โอเค scatter อีกตัวเดียวมาหรือเปล่าโอเคครับผมลงจนได้ฮะทุกคนก็ bet 1บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะแต่ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า ถ้าไม่จ่ายก็แห้งนะครับผม โอ้โห สวยฮะ มา วายแบบนี้ก็สวยงามดีครับผมนะแต่แล้วมึงจะเลือกทำส้นตีนเลยล่ะเฮ้ย ลงมาก่อนครับ เลือกเยอะนะครับผมนะไม่ชอบนะฮะ โอเค24บาทนะ25ตังค์ไปต่อ สวย วาย2ตัวการันตีการจ่ายครับผม คูณ9ไปแล้วทุกคน มาคิว สวยฮะเคแถวแรก ไปต่อไหลไปต่อยาวๆลูกพ่อยาวๆครับผมแบบนี้แหละชอบครับผม ลุยต่อ ไปไหลไป โอ้โห88บาท20ตังค์ขอบคุณครับผม มานี่ครับ bet บาทเดียวเองนะทุกคนนะ ก็ถ้า bet 10บาทก็นึกภาพเอาแล้วกันนะครับผมนะ ว่ามันจะค้างเอ้ย ว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะฮะตอนนี้ผมเน็ตค้างว่ะทุกคน ไปลุยต่อครับผม เหลืออีกหนึ่งรอบหมุนนะฮะทุกคนนะ สวยครับ ไหลปุยดอกนี้92บาท มาดีครับผม เบ็ด1บาทนะทุกคนนะ ได้มาเท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะเอาตรงๆทุกคน209 239บาทนะทุกคนนะ ไปต่อครับผม ออก free game มาก็ลุยต่อเลยดีครับรออะไรอ่ะไหลไปดีครับ สวยงามครับผมไอ้เหี้ยไหลโคตรดีข้างนอกอ่ะวันนี้ทุกคน เฮ้ย เกมมันจ่ายหรือว่าไงวะทุกคน โอ้โหดอกนี้ได้มาอีก32บาท bet แค่บาทเดียวนะทุกคนนะ เนี่ย โอ้โหไปขออนุญาตลุย bet 5บาทเลยละกันนะครับผม30รอบครับไปครับผม โอ้โห ถ้าไม่จ่ายก็พอเลิก จ่ายหรือเปล่า โอ้โห ง่วงแล้วนะทุกคนนะบอกตรงนะฮะ10มา สวยงามครับผมแบบนี้ยังไงต่อโอ้โหนะผีสวยงาม10ช่วยไม่ได้เคต่ออย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะอย่าบอกนะมาเหอะนะ ฟรีในฟรีอ่ะโอ้โหไม่ลงให้นะครับผม โคตรจะเซ็งนะฮะนี่ bet 5บาทนะแตกมา380บาทก็ ยินดีครับผม เอ้ยไม่ใช่ฟรีในฟรีดิทุกคนเมื่อกี้มันไม่ใช่ฟรีนะทุกคนนะเมื่อกี้มันแตกนอกนะฮะขออภัยด้วยนะผมนะ โอ้โห ยังไงเหลือ13รอบหมุน จ่ายหรือเปล่าจ่ายยาวๆไปเด้อ สวยงามครับผม free game ลงจนได้ฮะทุกคนโอ้โหรอตั้งนานนะครับผมนะมาฮะ free game bet 5บาทครับผม จะได้เท่าไหร่ฮะ ดอกแรกก็ว่าวไปแล้วครับผม สวยงามฮะ โอ้โห ไม่ต้องจ่ายถ้าจ่ายแบบนี้ไม่ต้องจ่าย มา เดี๋ยว7รอบหมุนมาทุกคน
อือหือ
สวยครับ ไปต่อรู้เรื่องดอกนี้ Y 3ตัว มาอีกหรือเปล่า K แถวแรก A แถวแรกมาได้หมดเลยโอ้โห ไม่ลงเลยเฮ้ย เกินไปว่ะ เหลือ6รอบหมุนนะผม ผมง่วงนะเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะผมนะมา ไม่จ่ายอ่ะไม่จ่ายจนผมง่วงแล้วเนี่ยทุกคน ถ้าไม่จ่ายผมก็จะไปแล้วทุกคนโอ้โห รอแล้วเสียเวลาง่วงแล้วดึกแล้วทุกคน สวยครับวาย2ตัวการันตีการจ่ายแน่นอนแบบนี้ ไปต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีตัวอะไรเชื่อมนะครับผมนะโอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็กำไรหนักแล้วทุกคนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปนี้นะไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ